ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับอาจารย์อานนท์เนี่ยได้เขียนรีวิวหนังเรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้หลังจากที่ชมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ชอบนะชอบอยู่หลายส่วนส่วนหนึ่งเรื่องของจุดเด่นของหนังมีการนะที่ได้มีการเกิดการปะทะอภิปรายกันในทุกฝ่ายผู้เขียนได้เลือกใช้เอกสารชั้นต้นที่มีหลากหลายมุมมองที่เกิดดุลยภาพของมุมมองมีได้กลั่นกรองนะได้กลั่นกรองเอกสารข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆนานามาเยอะมากลายเส้นก็ดีแอนิเมชันก็ดีนะฮะเสียงภาคก็ยิ่งดีข้อมูลเนี่ยต้องชื่นชมมากเดี๋ยวจะไปฟังบางช่วงบางตอนที่อาจารย์อานนท์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ในมุมมองที่ท่านมองต่อว่า เราถามอาจารย์อานนท์ว่าที่อาจารย์ดูแอนิเมชันแล้วเนี่ยนะฮะในปี สองสี่เจ็ดห้า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแอนิเมชัน กับคนที่เอามาขยายความต่อใน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกลุ่มราษฎร โดยเขาก็อ้างอิงเอา สองสี่เจ็ดห้า มาขยับเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มันมีตรงไหนบ้างที่ตรงกันหรือเป็นข้อเท็จจริงอันไหนที่ไม่เป็นข้อเท็จจริงบ้างให้อาจารย์อานนท์วิเคราะห์มากกว่าที่อาจารย์อานนท์โพสต์ด้วยเดี๋ยวลองไปฟังบางช่วงบางตอนนะฮะ
เคลื่อนไหวที่จริงๆเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยนะครับ นะเขาก็เชิดชูคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าซึ่งเป็นผู้ก่อการปฏิวัติสยามนะครับเป็นวีรบุรุษหรือเป็นฮีโร่นะครับ โดยตั้งกลุ่มเคลื่อนไหวที่ชื่อว่าคณะราษฎรสองห้าหกสามซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ต่อเนื่องมาจากแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมแล้วก็ แปลสภาพเป็นรีเดมเป็น ทะลุวังทะลุฟ้าทะลุแก๊สอะไรอย่างเงี้ยต่อนักเรียนเลวนะครับแต่ว่า คณะราษฎรสองห้าหกสามเนี่ยนะครับก็เชิดชูคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าขึ้นมาเป็นฮีโร่นะครับนะโดยโดยมีธงนำว่าคณะราษฎรสองห้าหกสามเนี่ยต้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับ เป็นการล้มล้าง สอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ นะ คณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องการอำนาจเป็นของตัวเองนะครับนะแล้วก็ สิ่งที่ ภาพที่นำเสนอเนี่ยนะครับ คณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย เต็มไปด้วยอุดมการณ์ความปรารถนาดีต่อต่อชาติบ้านเมืองนะครับ นำเสนอไปในด้านนั้นนะครับแล้วก็ นำเสนอว่าคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าโดยเฉพาะนายปรีดีพนมยงค์เนี่ยนะครับเป็น เป็นคนที่เก่งกาจมากและมีอุดมการณ์นะครับ ข้อเท็จจริงที่ที่นำในเสนอใน ในแอนิเมชันเนี่ยนะครับ นะ สิ่งที่ยังตรงอยู่ก็คือว่า ท่านปรีดีพนมยงค์เนี่ยนะครับเป็นคนที่เต็มไปด้วยอุดมการณ์จริงๆนะครับ ในบรรดาคณะราษฎรทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเห็นอาจารย์ปรีดีเป็นคนเดียวที่ ที่ทำสองสี่เจ็ดห้านะครับรัฐประหารปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยด้วยด้วยอุดมการณ์นะครับถึงแม้ว่าอุดมการณ์ของท่านอาจารย์ปรีดีจะเป็นอุดมการณ์สังคมนิยมแบบรัสเซียนะครับแต่ก็เป็นคนเดียวที่มีอุดมการณ์อันหนักแน่นนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่แอนิเมชันได้นำเสนอก็คือว่า อุดมการณ์อันร้อนแรงนะครับหนักแน่นของอาจารย์ปรีดีเนี่ย ไม่ได้เหมาะสมกับสภาพบ้านเมืองนะครับ นะสิ่งที่ แอนิเมชันสองสี่เจ็ดห้ารุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติได้นำเสนอเนี่ย เป็นเป็นอีกด้านและเป็นความจริงเช่นกันว่าอุดมการณ์อันร้อนแรงนะครับโดยปราศจากความรู้และความเข้าใจในในสภาพบ้านเมืองอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับ ไปต่อไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ ท่านอาจารย์ปรีดี ได้ได้พยายามนะครับ อาจารย์ปรีดีเองเนี่ยนะครับหลังจากที่ลี้ภัยไปอยู่ที่จีนที่ปักกิ่งแล้วก็ที่ปารีสเนี่ยได้เขียนจดหมายหลายฉบับบอกว่า เมื่อข้าพเจ้ายังยังยังเยาว์วัยเนี่ยข้าพเจ้ามีอำนาจแต่ก็ขาดความรู้และประสบการณ์นะครับ นะเมื่อเมื่อข้าพเจ้าเนี่ยนะครับมี มีอะไรครับปรีชาญาณมี wisdom แล้วนะครับข้าพเจ้าก็ไม่มีอำนาจแล้วนะครับซึ่ง quotation เนี้ยนะครับหรือคำพูดเนี้ยนะครับสองสี่เจ็ดห้านะครับ รุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติเนี่ยไม่ได้เอามาเสนอนะครับนะว่าอาจารย์ปรีดีในยามที่ที่ชราภาพแล้วบอกว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปด้วยอุดมการณ์อันร้อนแรงเนี่ยเป็นเป็นความโง่เขลาแล้วก็เป็นความที่ไม่เหมาะกับประเทศไทยนะครับซึ่ง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับท่าน ท่านสุขุมรอบคอบพระองค์ท่าน ยอมรับความต่างทางความคิดถึงกับเขียนสมุด นะอีกเล่มหนึ่งเป็นสมุดปกขาวโต้สมุดปกเหลืองซึ่งเป็นเค้าโครงเศรษฐกิจของอาจารย์ปรีดีเนี่ยนะครับ อย่างอย่างเป็นประชาธิปไตยคำต่อคำทุกบรรทัดนะครับ อันนี้ในแอนิเมชันสองสี่เจ็ดห้าเสนอได้ดีมากนะครับ น่าน่าสนใจมากนะครับ
นี่นะครับนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะครับเสียดายว่าอาจารย์คุยกับผมยาวมากแต่ว่าเราก็เอามาให้ฟังได้เท่าที่เราจะนำเสนอได้นะครับแต่ว่าครบถ้วนแหละประเด็นหนึ่งซึ่ง คณะราษฎรนะสองห้าหกสามนะครับเห็นว่าเนี่ยโอ้โหนำมาซึ่งอุดมการณ์ความปรารถนาดีต่อบ้านเมืองการทำรัฐประหารครั้งนั้นนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงแต่พูดพูดไม่หมดหกสามหยิบมาแค่บางช่วงแล้วก็มาขยายความแต่สองสี่เจ็ดห้ายังมีอีกหลายแง่มุมความล้มเหลวจากความอ่อนอ่อนประสบการณ์ในห้วงเวลานั้นนะไม่ได้หยิบมาพูดถึงนะครับอีกด้านหนึ่งนะฮะทางด้านของดร.อานนท์นะครับก็ได้เปิดเผยกับเราบอกว่าเนี่ยคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการนำเสนอนะฮะในส่วนของแนวคิดของคณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า โดยอ้างถึงเรื่องของความสามัคคีสร้างชาติไม่ได้ทะเลาะกันแต่ข้อเท็จจริงคืออะไรฮะซึ่งแอนิเมชันนี้ก็นำเสนอแล้วตั้งแต่เริ่มต้นก็คือตั้งแต่ร้อยโทประยูรนะครับได้เชิญสมเด็จเจ้าพระยากรมพระนครสวรรค์นะครับท่านเลยโกรธท่านเลยบอกว่าสุดท้ายเนี่ยพวกแกจะฆ่ากันเองนะเพราะสถานการณ์ประเทศมันยังไม่พร้อมขณะนั้นซึ่งก็ตรงกับความเป็นจริงในปี สองสี่เจ็ดห้า เพราะมีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นพระยาทรงสุรเดชกับนายปรีดีพนมยงค์หรือนายปรีดีกับจอมพลปหรือพระยาพหลพลพยุหเสนากับพระยามโนปกรณ์นิติธาดาก็ทะเลาะหรือความเห็นในการขัดแย้งกันอยู่หลายครั้งหลายคราซึ่งเรื่องนี้ทางกลุ่มคณะราษฎรในปี หกสาม ปัจจุบันเนี่ยเลือกที่จะไม่นำเสนอปมความขัดแย้งในคณะราษฎรในอดีตเลยนะฮะ ที่บอกว่าคณะราษฎรเนี่ยทำการปฏิวัติซึ่งเป็นเกมแห่งอำนาจทางการเมืองสุดท้ายทะเลาะกันเพื่อต้องการได้มาซึ่งอำนาจและผลประโยชน์ไม่ได้ทำเพื่ออุดมการณ์ก็ตรงกับคำทำนายของกรมพระยานครสวรรค์จริงๆนะฮะซึ่งอันนี้มีหลักฐานชัดเจนถกเถียงกันไม่ได้ถกเถียงกันไม่ได้ และอีกเรื่องหนึ่งที่ดร.อานนท์บอกเสียดายจริงๆเพราะอะไรฮะเพราะว่าแอนิเมชันนี้ไม่ได้พูดถึงก็คือการทุจริตการแย่งชิงผลประโยชน์ที่อยู่ในหนังสือศึกชิงพระพระคลังข้างที่ที่อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ได้เรียบเรียงไว้นะครับ ซึ่งคณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า ได้เอาที่ดินพระคลังข้างที่นี่ไปแจกจ่ายกันเองในหมู่ราษฎรซึ่งถือเป็นการทุจริตนะทุจริตแบบปล้นเจ้าเอาทรัพย์สินพระคลังข้างที่ไปเป็นของตัวเองเสียดายว่าแอนิเมชันนี้ไม่ได้พูดถึงนะครับแต่สุดท้ายอาจารย์ก็ชื่นชมมีข้อดีอยู่หลายส่วนเหมือนกันที่นะที่ต้องชื่นชมแล้วก็ต้องให้กำลังใจคณะผู้จัดทำในครั้งนี้เดี๋ยวลองไปดูว่าอาจารย์มองเรื่องนี้อย่างไรนะฮะ
คนทำหนังชุดเนี้ยนะครับ ไม่ไม่มีอีโก้ของคนทำหนัง นะไม่มีอีโก้ของคนทำหนังที่จะอวดฝีมือในการตัดต่อ แต่ว่า พยายามทำเรื่องที่ยากที่สุดให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วโดยเนื้อหาทางประวัติศาสตร์เข้มข้นนะเข้มข้นแล้วก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เคารพ เคารพ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะ นำเสนอเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยอย่างรอบด้านให้เห็นความขัดแย้ง พัฒนาการเหตุผลและความคลี่คลายโดยใช้การเล่าเรื่องแบบเส้นตรงกาลานุกรมตามไทม์ไลน์เป๊ะนะครับ กลายเป็นข้อดีทำให้หนังเนี่ยดูง่าย เข้าใจง่ายแล้วก็เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังนะครับ น่าเสียดายที่วงวิชาการประวัติศาสตร์ไทยทุกวันนี้ชอบเล่าเรื่องโดยใช้ประเด็นนำก็คือ issue base แล้วก็ พยายามที่จะ เอาข้อมูลมาลากโยงความคิด แต่งเป็นพล็อตก่อนนะครับแล้วก็เอาหลักฐานมานะครับ ซึ่งซึ่งวิธีนี้อยู่ในขุนศึกศักดินาพญาอินทรีหรือขอฝันใฝ่นะมีพล็อตก่อนแล้วก็เอาเอา evidence มาโยงแล้วเล่า ฉับไปฉับมาฉับไปฉับมาแบบที่ตัดไปตัดมานะครับในขณะที่สองสี่เจ็ดห้ารุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติเนี่ย ใช้การเล่าเรื่องแบบเรียงลำดับเวลาเป็นเส้นตรงเลยนะครับนะ ไม่สับสนดูง่ายเข้าใจง่ายนะฮะเหตุการณ์ซับซ้อนขัดแย้งเพียงพอแล้วให้เหตุการณ์เล่าเรื่องด้วยตัวเองแล้วทำให้คนเข้าใจเหตุการณ์นะครับอันนี้คือคือความเคารพประวัติศาสตร์แล้วก็ไม่มีอัตตาของของคนที่เขียนบทแล้วก็คนที่ทำหนังคนที่เป็น director หรือว่าคนที่เป็นคนทำ Final Cut ของคนทำหนังเนี่ยนะครับเขาเขาตัดต่อโดยเคารพประวัติศาสตร์นะครับเป็นข้อเด่นที่สุดของของของแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับ
ครับผมอยากจะขยายความที่อาจารย์อานนท์ได้พูดถึงว่าหนังแอนิเมชันไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของการทุจริตการแย่งชิงผลประโยชน์มากนักในหนังนี้นะครับโดยเฉพาะศึกชิงพระคลังข้างที่นะฮะท่านผู้ชมปรากฏว่าในเพจลือ History นะครับได้มีการเอาข้อมูลมาขยายความเพิ่มเติมนะฮะบอกว่าตั้งแต่ราชวงศ์จักรีปกครองสยามมาทุกพระองค์มีแต่พระราชทาน ทรัพย์ส่วนพระองค์ให้กับประชาชนเสมอมาแม้แต่สวรรคตก็ยังพระราชทานให้ตลอดเช่นในรัชกาลที่สามมีคนกลุ่มเดียวที่เอาของพระเจ้าแผ่นดินไปขายกันเองนั่นก็คือคณะราษฎรนะครับเช่นพระยาพหลพลพยุหเสนาหัวหน้าคณะราษฎรออกพระราชบัญญัติจัดทรัพย์สินส่วนพระองค์รัฐบาลหลายคนอยากได้ที่ดินบางแปลงไว้ปลูกบ้านจึงนำที่ดินเหล่านั้นมาขายแบบผ่อนส่งในราคาถูกๆซึ่งผู้ซื้อก็ล้วนอยู่แต่ในกลุ่มของพรรคพวกรัฐบาลพระยาดุลยทานเองท่านซื้อที่ดินย่านสำเพ็งไว้แปลงหนึ่งราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะท่านผู้ชมครับที่ดินย่านสำเพ็งแปลงหนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทพระยาฤทธิอัคเนนะฮะที่ดินอำเภอบางรักนะราคา แปดพัน บาทพระยาฤทธิอัคเนที่ดินอำเภอบางรักราคาเจ็ดร้อยบาทบางรักอีก หนึ่งพันสามร้อย บาทพระยานเรศที่รักที่ดินบางซื่อ สี่พัน บาทอย่างนี้เป็นต้นแต่ไฮไลท์จะอยู่ที่พระยาดุลยทานนะฮะท่านได้โฉนดที่ดินสำเพ็งไป หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทที่ดินสำเพ็งของร้อยเอกกุหลาบนะฮะ หกพัน พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทแบบนี้เป็นต้นท่านผู้ชมไปหาดูได้ในเพจลือ History กันแล้วกันนะฮะซึ่งข้อมูลนี้น่าจะปรากฏอยู่ในหนังสือศึกชิงพระคลังข้างที่นี่แหละมีเหมือนกันก็ลองไปติดตามดูกันแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเอ๊ะหนังแอนิเมชันแล้วมันมาเกี่ยวข้องอะไรกับฉากหลังนะฮะฉากหลังจากอดีตสู่ปัจจุบัน สองสี่เจ็ดห้า ในอดีตกับปัจจุบัน สองห้าหกสาม ยาวต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะฮะเดี๋ยวมาว่ากันช่วงหน้าครับ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ